นี่พบกับช่างนนท์ครับนี่ครับพ่อพันหลัก สถิติ7ไฟครับ ไฟแรกไฟ2ตี บอมปานครับยกละ2,200ชนะอันกันหน่อยครับ ตีไกลเลย สวยครับ ไฟติดมัดจำนะครับต้องถ่ายคน เสมอครับ เสมอ โหดครับตัวนี้บ้าตีครับแข้งหน้าตีเจ็บมาก ไม่เป็นไก่ไม่มีแข้งหน้าแต่เป็นเดินเหลา ชอบไฟที่ติดมัดจำตีกับก่อยข้างละหมื่นพันโหดมากครับ โอ้โห ยกแรกนี่เป็นรองถึง 5-1 นะครับ ยกสองมานี้ เป็นต่อนะครับต่อยาวเลยครับ นี่ครับ สุดยอดสวยครับ ตอนนี้ จะ ย้ายไปอยู่บ้าน พ่อตานะครับจะไปผสมมาลูก เนี่ย ผสมมาลูกอีกครับ อยู่นี่เยอะแล้วครับลูกทายาท รุ่นแรกอยู่ หลายตัว อยู่กับผม3รุ่น4รุ่นตอนนี้เต็มแล้วครับอยู่ประมาณ10ตัว กำลังฟักเยอะเลยย้ายไปผสมอยู่เถียงนาครับ อยู่บ้านเมีย ครับ ฝากติดตามอย่าไปเข้ากับข้างหน้าแข้งหน้านะครับ มันเพิ่มแข้งหน้าเป็นไก่บาตีมากเป็นบาตีตีเจ็บตีหักดีครับ ไฟ หนุ่มๆนะครับ ตีหักก็คือชนะเลยครับตอนถ่ายคนมาผมมาไปไล่แข็ง ไฟที่6ผมถ่ายคนไล่แข็งตีคู่ต่อสู้ อันกับ7 นาทีชนะ ตอนถ่ายคนหลังเต็มเลย หลังจากนั้นติดมาจำก็ ใส่สังเวียนใหญ่ครับ จาวกันไปครับ4 ยก จะชนะก็ไม่ชนะครับตีไก่คู่ต่อสู้ ล้มกลิ้งล้มนอน ก็เลยพลาดตาครับ ก็เลย จับเป็นพ่อพันธุ์นะ ตอนนี้จะย้ายไป ประจำการนี้ครับผสมปีหน้าครับไปดูรุ่นลูก รับรองมันครับ จ่ายลูกมีผลงานหลายตัว เป็นไก่บาตีครับ ไม่มีเชิงเป็นไก่เหลาตีนะครับ ฝากติดตามนะครับผลงานเจ้าทาร่า สังกัดหนองซุ้ม ไปย้ายค่ายไปอยู่ทุ่งนาแล้ว ย้ายไปผสม เพิ่งจับได้เมื่อกี้อะเลยเอาขังส่งเอาให้เมียเอาไปให้ เอาไปไว้อยู่บ้านเมียไปผสม ฝากติดตามนะครับขอบคุณครับ